ชัดเจนมันข้าวครับ คลิปนี้พาทุกท่านมาชมแปลงข้าวเหนียวกข26นะครับ หรือเชียงราย 72 นะครับ เป็นข้าวเหนียวไม่ไวแสงนะครับ ปลูกได้ตลอดปีนะครับ นาปีนาปรังได้หมดนะครับ อายุ 130 วันโดยประมาณครับ ก็ปีนี้ทำเป็นปีแรกเนาะนะครับ เอามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ข้าวก็ โน้มลงมานะครับ เริ่มสุกแก่แล้วนะครับ สุกก็เนี่ยครับพอดีเกี่ยวนะครับ ถ้าระดับนี้นะครับ เกี่ยวเพื่อกินนะครับ โคนรวงติดเขียวนิดๆนะครับ รออีกสัก2-3วันนะครับ พอดีเกี่ยวเลยนะครับ ถ้าจะเกี่ยวกินเนาะนะครับ แต่ผมจะทำเมล็ดพันธุ์เนาะผมก็ต้องเกี่ยวช้าหน่อยให้สุกเต็มที่นะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การปลูกนะครับ ถ้าปลูกกินก็ เอาโคนเขียวจาก4-5 เม็ดนะครับเขาเรียกว่าระยะพลับพลึงเนาะ นะครับ แต่ถ้าปลูกทำพันธุ์นี่ก็เอาแก่จัดๆนะครับ แต่ว่าก็ข้าวก็จะร่วงหล่นได้ง่ายนะครับ ถ้าเกี่ยวพลับพลึงนี่พอดีเกี่ยวนี่ก็ ข้าวไม่ค่อยหล่นเนาะเขายังขั้วเหนียวติดขั้วอยู่ นะครับสภาพแปลงโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับหอยอ้นต้นเอ็นเตียนอยู่คนนะครับ เม็ดสวยนะครับ ก็รอมาลุ้นนะครับ เก็บเกี่ยวเสร็จก็ มาลุ้นเรื่องรสชาติกันครับว่า จะมีความเหนียวนุ่มไหมนะมีความหอมไหมเท่าไหร่ยังไงนะฮะนี่ฮะ หอยต้นส้นเต้นเส้นอยู่ นะครับกข26หรือเชียงราย72นะครับ ชื่อเล่นว่าสันปะตองอัปเกรดนะครับ เม็ดสวยรวงดี ใช้ได้